โอ้โหติดทอดกบ กบก็ติดนะครับที่ดักกุ้งกบก็ติดนะครับวันนี้ได้กบ2ตัว กบ2ตัวนะครับกบ2ตัวโดดดึงโอ้อย่าโดดอย่าโดดลูกอย่าโดดโดด2ตัวโอ้อย่างใหญ่เลย2ตัวนี้ก็แกงได้แล้วนะครับอิ่มแล้วอิ่มแล้ววันนี้ได้เมนูแกงกบ กบที่ติดที่ดักรีวิวที่ดักกุ้งรีวิวที่ดักกุ้ง4รู เข้าดีออกยากครับเข้าง่ายออกยากครับอยู่ประมาณนี้นี่ครับ
เอา
นี่ครับอันนี้ติดทอดกบ กบก็ติดนะครับกบก็ติด
ไปหาที่ใส่ถังไว้
นี่ นี่กบก็ติดนี่ติด กึ๊บเข้าแล้วออกไม่ได้นะครับนี่เข้าแล้วออกไม่ได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเข้าแล้วออกไม่ได้กบโดดดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเลยนะครับ นะครับซื้อเลยนะครับ อยู่ที่ตะกร้าอะไรกี่บาทนะ
อันละ27 บาท
อันละ27 บาทนะครับ27 บาท27 บาทนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ จิ้มดูที่ตะกร้าเลยนะครับใน YouTube นะครับใน YouTube นะ นี่ครับ กบก็ติด ติดแล้วออกไม่ได้เลยนะครับนี่อันใหม่วันนี้ก็ได้คืนแล้วนะครับสั่งมา20หลังวันนี้ก็ได้ทุนคืนแล้ว ได้ค่าสั่งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหลังหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับนี่ ครับกุ้งฝอยนะครับอยู่ประมาณขีดนิดๆนะ บางหลังก็2ขีดนะครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ ปึ๊บ กางออกมาปึ๊บประมาณนี้นะครับนี่นะครับหลังแต่ละหลังนะครับ20หลังนะครับ20หลัง สั่งมา20หลัง คุ้มวันเดียวก็คุ้มเลยนะครับ เช้าเดียวก็คุ้มเลยครับอยู่ติดไม่ติดอยู่กับ อากาศด้วยนะครับถ้าอากาศหนาวก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอากาศอบอ้าวหรือร้อนเนี่ยครับ ก็ติดเยอะนะครับติดเยอะอันนี้ถือว่าไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับน้ำเยอะน้ำเยอะ มันอยู่กับเหยื่อนะครับสูตรเหยื่อนี้นะครับ นี่สูตรเหยื่อนี้ วิธีทำใส่เหยื่อก็ ลงอยู่ในคลิปนะครับ นี่ครับก็ใส่ขวดแล้วก็ที่แขวน เนี่ยแขวนไว้เวลาดักก็อย่างนี้นะครับเวลาเก็บนะครับเวลาเก็บปุ๊บ นี่ แล้วก็เอานี้ยัดเข้ามาในนี้ปุ๊บนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ถุงตะพายเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ เนี่ยอ๋อเดี๋ยวว่าจะโชว์แต่หลังเดียว ทุกหลังนะครับเนี่ยถ้าของใหม่มันจะติดดี สั่งมาใหม่ๆจะติดดีนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บนี่อย่างนี้เวลาดักเราก็กางอย่างนี้เราโยนลงเลยครับโยนลงน้ำเลยตัวนี้มันจะลอยไว้มันจะลอยน้ำนะครับ ครับ วันนี้ได้เยอะอยู่วันนี้ได้เยอะอยู่นะครับ วันนี้ได้เยอะอยู่ ครับดูหลังหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับหลังหนึ่งก็ประมาณนี้ นี่ติดก็หลังหนึ่งก็ประมาณนี้ สี่รู สี่รูเข้าง่ายออกยากครับ เวลามันเห็นอาหารปุ๊บกุ้งมันจะหาทางเข้าเลยนะครับขวดเราก็เวลาอยู่ในน้ำมันก็หย่อนลงตรงกลางนะครับกลางรูนะครับเข้ามากินแล้วปุ๊บออกไปได้เลย ครับ เข้ามาแล้วแต่กินไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นขวดน้ำนะใส่ขวดน้ำเอาหินถ่วงไว้แล้วเจาะรู ครับ มันจะหาทางกินแล้วมันจะไม่หาทางออกนะครับกุ้งครับ ถ้าสนใจซื้อก็จิ้มในตะกร้าเลยนะครับผมจะติดตะกร้าไว้นะครับ ถ้าใคร ต้องเข้าไปใน YouTube นะครับ YouTube พิมพ์คำว่าปาโมทเพลงกระโจมแล้วก็กด ดูเลยนะครับไล่ดูเลยว่า27 บาทนะครับ27 บาทหลังนึง27 บาทนะครับ27 บาท27 บาทก็คุ้มนะครับคุ้มนะครับ หรือเราจะเอาไปดักไปไล่ไปดาเราดักจะกินเที่ยงอย่างเงี้ยเราก็ดักทิ้งไว้นะครับ ดักทิ้งไว้ก็ประมาณนี้หลังนึงก็ได้ก้อยนึงพอดี4 รูนะครับเน้น4 รูหรือใครชอบหลายรูก็ได้นะครับหลายรูก็เข้าเยอะดีแต่ก็หาทางออกได้นะครับ กุ้งจะหาทางออกได้ ครับ ครับประมาณนี้นะครับติดอยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ครับ โอ้นี่กบ2 ตัวนี่ว่ะ วันนี้ได้กบ2 ตัว อันนี้กบตัวหนึ่งตายแล้วอันนี้ตีทอดกบนะครับ กบก็ได้นะครับกบก็ได้นะครับนี่ครับ อันนี้ครับ ครับผม เดี๋ยววันนี้ว่าจะมาดูกันว่าได้กี่โล ครับ ได้นะครับ นี่ครับ20 หลังโอ้วันนี้น่าจะได้3 โลอยู่2 กะละมังเดี๋ยวดูเดี๋ยวโชว์กันเดี๋ยวนี่ครับ2 กะละมังนะครับ2 กะละมัง ได้อยู่3 โลขึ้น3 โลขึ้นนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ครับกำลังคัดอยู่นะครับ นี่ครับก็วันแรกก็ได้ค่าสั่งที่ดัก คืนนะครับนี่โอ้ ตัวสดๆใหม่ๆอวบๆอ้วนๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับก้อยนะครับก้อยนะครับทีนี้ว่าดูใส่กรอกถุงขายนะครับว่าจะได้กิโลนะครับ น่าจะ3 โลไม่ขาดครับ ได้ทุนคืนแล้ว กบก็ได้นะครับมีกบ ก็ได้กบ2 ตัวอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ตายขังไว้ ก็ทำการคัดนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ20 หลังนะครับ20 หลัง กุ้งก็ ไม่เยอะนะครับกุ้งก็หายากนะครับ โอ้ดูให้กำลังใจ ลาเต้ลาเต้ลาเต้ ไข่ตุน ให้กำลังใจแม่งเด้อ นี่ ดอกใส่ถุง ว่าน้ำดีอะไรไม่ต้องแดนมาดอกเตะนี่
ไม่เอาลูกคนมันจะมาล่วงใส่เบาออกไป
เนี่ยนี่
ออกไป
กำลังใจแม่งเด้อเดี๋ยว กอกใส่ถุง โอ้ซอยพ่อดีแต่ซอยพ่อกับแม่ดีแต่ว่าโอ้ได้กินจนดอกลูกได้กินแต่พ่อซื้อมาอาหารมาให้ลูก สวยตูดมาได้บ่ได้ตูดอ่ะ โอ้ไอ้ตูดอ่ะโอ้ไอ้ตูดมองเนี่ยโอ้เป็นกำลังใจแม่เหรอ นี่ครับวันหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ วันหนึ่งก็ประมาณนี้อีกยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดกรอกถุงชั่งกิโลขายแบบนี้ชั่งกิโลนะครับชั่งกิโล อันนี้ก็ถุงละ20 บาทถุงละ20 บาทนี้ก็โอ้โห ได้ก้อยเลยนะครับพอก้อยเลยนี่ครับ
อุ้ย แม่ใกล้แล้วนะแม่เอามาเลือกกันมาเร็วช่วยกันเลือก
สดๆนะครับ นี่ สดๆเลยนะครับ
อันนี้ผสม
ประมาณนี้ครับ ขีดนิดๆนะครับ
เงียบกว่าเนาะว่าประสุมไหมนะใส
ถุงละขีดนิดๆ
เอาแล้วปูตัวนี้คือว่าเอาไปเอาไปทำไม
ถุงละขีดนิดๆนะครับ
ทิ้งไว้นะปูทิ้งเนาเนาะ
เอาไปเพราะปูว่ามีคนกินหรอก
นี่มา นี่ครับ
เอาไป ปู
ปูตัวนึงน่ะ
นี่ครับปู
บอกว่าประสุมกันเลยไม่ได้ประสุมจะขี่ปะ
ได้ค่าดักกุ้งคืนนะครับได้ค่าที่ดักกุ้งคืนแล้ว หลังละ27 บาทหลังละ27 บาทขายเช้านึงก็ได้ค่าที่ดักกุ้งนะครับ ได้ ค่าดักกุ้งนะครับวันละ300-400 500ครับแล้วแต่เป็นบางวันนะครับ